เขียวล้วน
อ๋อแสดงว่า ไม่ไม่เอาหรอกสีเขียว
<laughs> มีกูเล่าก่อน
แล้วก็มีก็ถามว่าจะเอาไหมล่ะสีเขียวน่ะ
กูก็ต้องใส่อยู่แล้วหรือเปล่า มันเป็นสไตล์
อ๋อก็ต้องใส่อยู่แล้วของแฟนอะไรประมาณนี้
ไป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 ต้องใส่อยู่แล้วเพราะว่ามีแค่แค่ตัวเดียว ว้าไผ่แซ่แบรนด์นี่
บอกออฟแท้ๆล่ะ
โอ้ย
ต้องใส่อยู่แล้วใช่ไหมเขาเป็นของแฟนก็ต้องใส่
no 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 no
ถ้าถ้าถ้าไม่ใส่เนี่ยจะว่าไหม
เดี๋ยวเอาสีส้มให้ก็ได้ส้มแสด เอาเอาเอาไหมส้มแสด
ฮะ เอาสีไหนก็ได้ที่คุณเต็มใจให้ผมอ่ะ คุณเต็มคุณเต็มใจให้ผมสักตัวไหมล่ะ
ได้ ได้เพราะว่าผมสั่งแค่ผมเอามาใส่นี่
ไปเตะบอลมานี่
โอ้ยยี่สิบไปเตะตะกร้อ
<laughs>
ไปดีกว่าเลิกเถอะละ
เออเดี๋ยวนี้รู้รู้จักท่าปากท่าอย่างดี